เนื่องจากว่าผมไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่มาคอมเมนต์ในช่อง TikTok นะครับของ Tiger Rabbit Law นะครับในคลิปหนึ่งนะครับ เขามาคอมเมนต์ว่าเรียนคณะนิติง่ายที่สุดเพราะไม่ต้องใช้ความรู้พื้นฐานแต่อย่างใดเข้ามาท่องอย่างเดียวก็จบได้ ผมก็เลยได้แต่คิดว่าคนที่คอมเมนต์ประเภทนี้ส่วนมากนะน่าจะไม่เคยเรียนคณะนิติศาสตร์เลยด้วยซ้ำนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของพอดแคสต์ episode นี้นะครับที่ผมจะมาพูดถึงในหัวข้อที่ชื่อว่า เรียนนิติศาสตร์แค่ท่องจำอย่างเดียวก็สอบผ่านจริงเหรอนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าจากประสบการณ์ผมนะครับรวมถึงทุกคนที่ติดตามมาเนี่ย แล้วคนที่กำลังเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยผมว่าคงพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไม่จริงเลยนะครับถ้าแค่ท่องอย่างเดียวแล้วสอบผ่านเนี่ยโอ้โหผมบอกตามตรงนะมันคงผ่านกันทุกคนน่ะจริงไหมนะครับมันคงแบบเอ้ยใครเข้ามาเรียนมันก็จบกันทุกคนน่ะจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าท่องแล้วสอบผ่านอย่างเดียวเนี่ย ไม่จริงอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าแล้วการเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยนอกจากการท่องจำแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างเพื่อให้เราสามารถที่จะเรียนจบได้ เราจะมาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับซึ่งผมก็เลยไป list มาเลยจากประสบการณ์ของผมเลยว่าเฮ้ยเรียนคณะนิติเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างวะนะครับผม list ออกมาได้ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละข้อนะครับ ข้อแรกนะครับคือความเข้าใจในตัวบทกฎหมายแต่ละมาตรานะครับผมไม่ได้พูดถึงท่องจำนะการจำตัวบทกฎหมายแต่ละมาตราไม่ใช่นะการเข้าใจผมใช้คำว่าเข้าใจในตัวบทกฎหมายแต่ละมาตรานะครับในการเรียนกฎหมายเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราก็เรียนจากตัวบทเนี่ยแหละนะครับตัวบทกฎหมายเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการเรียนกฎหมายเลยก็ว่าได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเรียนกฎหมายและเรียนจบได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนกฎหมายได้ คือการเข้าใจความหมายของตัวบทนั้นอย่างถ่องแท้นะครับซึ่งถ้าเราจะเข้าใจความหมายของตัวบทแต่ละมาตราได้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราก็จะต้องอ่านหนังสือจริงไหมต้องฟังคำบรรยาย เพื่อให้เราเข้าใจถึงความหมายของตัวบทในแต่ละมาตรานะครับเพราะตัวบทแต่ละมาตราจริงๆถ้าแค่อ่านเฉยๆมันก็พอเข้าใจได้บ้างนั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าใจถึงรายละเอียดของตัวบทนั้นๆจริงๆนะครับเพราะรายละเอียดของกฎหมายมันเยอะมากในแง่ของการใช้งานจริงๆก็อีกเรื่องนึงการปรับข้อเท็จจริงก็มีความหลากหลายนะครับคำอธิบายกฎหมายมันก็เลยมีเยอะมากไงหนังสือคำอธิบายกฎหมายต่างๆการฟังคำบรรยายต่างๆอาจารย์เขาเลยยกตัวอย่างออกมาพูดได้เยอะเพราะว่าตัวบทมันมันไม่ใช่แค่เราอ่านในตัวบทแล้วเราจะเข้าใจได้เลยนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมในตัวบทแต่ละมาตราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือความเข้าใจความเข้าใจนะในตัวบทกฎหมายแต่ละมาตรานะครับ อย่างที่สองก็คือความเข้าใจเช่นเดียวกันใช้ว่าความเข้าใจนะความเข้าใจในภาพรวมของเนื้อหาแต่ละวิชานะครับ ไออันแรกผมบอกว่าเข้าใจในตัวบทแต่ละมาตรานะครับแต่ถ้าเราเข้าใจตัวบทแต่ละมาตราแต่เราไม่เห็นภาพรวมว่าเฮ้ยวิชาเนี้ยภาพรวมคืออะไรวะอย่างเช่นกฎหมายซื้อขายอย่างเงี้ยเฮ้ยภาพรวมมันคืออะไรมันมีตรงไหนบ้างมีอะไรบ้างอยู่อยู่อยู่ในเนื้อหากฎหมายนั้น เราจะงงมากผมพูดตามตรงถึงแม้เราจะไปเข้าใจในรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละมาตราแต่เราไม่ไม่เห็นภาพรวมเวลาเราไปทำข้อสอบแล้วเราจะเลือกหยิบมาใช้มันก็ยากเพราะเราไม่รู้ว่าวิชานี้มันมันมีเรื่องอะไรบ้างวะวิชานี้ภาพรวมมันเป็นยังไงวะใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจถึงภาพรวมในแต่ละวิชาได้นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปติวกฎหมายอาญานะครับที่ผมทำไปเป็นวิชาแรกเนี่ยนะครับที่ห้าชั่วโมงเนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นเลยว่าผมเนี่ยจะค่อนข้างจะย้อนไปที่ภาพรวมเนี่ยบ่อยมากนะครับเพราะผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพรวมของวิชานั้นก่อนแล้วเราจะค่อยๆไปเจาะในรายละเอียดนะครับแต่ถ้าผมมาถึงปุ๊บผมใส่ที่รายละเอียดไปเลยทุกคนจะไม่เห็นภาพรวมว่าตอนนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่จริงไหมนะเพราะฉะนั้นผมจะให้ทุกคนเห็นขอบเขตก่อนเลยภาพรวมคือแบบนี้นะแล้วเราจะไปเจาะเรื่องนี้กันภาพรวมคือแบบนี้นะแล้วเราจะไปเจาะเรื่องนี้กันเพราะมันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นไงแล้วก็ปรับใช้ได้ง่ายขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นการปรับใช้ในการตอบข้อสอบกฎหมายหรือแม้แต่การปรับใช้ในการแบบเจอข้อเท็จจริงแบบสถานการณ์จริงๆขึ้นมาแล้วเราจะต้องลองวินิจฉัยดู ก็จะง่ายขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอันที่สองก็คือ ความเข้าใจนะครับในภาพรวมของเนื้อหากฎหมายแต่ละวิชานะครับ ต่อมาข้อที่สามนะครับก็คือปรับตัวบทกฎหมายเข้าข้อเท็จจริงให้เป็นนะครับอันนี้ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ นอกจากเราต้องเข้าใจภาพรวมเข้าใจรายละเอียดของแต่ละมาตราแล้วเราต้องปรับข้อเท็จจริงให้เป็นด้วยนะครับเพราะการตอบข้อสอบกฎหมายก็คือการเอาข้อกฎหมายไปปรับกับข้อเท็จจริงจริงไหม นะครับถ้าเราปรับไม่เป็นเฮ้ยรู้รู้อย่างเดียวอ่ะโอเคตัวบทนี้มันคืออย่างนี้แต่เวลาไปเห็นข้อเท็จจริงเฮ้ยเอาเราต้องเอาตัวบทไหนมาใช้วะเนี่ยถ้าเราปรับกับข้อเท็จจริงให้เป็นเอาตัวบทกับข้อเท็จจริงเอามารวมกันอ่ะไม่เป็นนะครับก็ก็ก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็จะสอบไม่ผ่านไงนะครับเพราะว่าการปรับตัวบทเข้าข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการตอบข้อสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สามนะครับที่คนเรียนกฎหมายเนี่ยจะต้องมีในการในการเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเรียนจบแล้วก็สำเร็จในการเรียนได้นะครับต่อมาข้อที่สี่อ่าอันนี้สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการสื่อสารแล้วก็การเขียนอธิบายความเข้าใจของเราลงไปในข้อสอบ นักกฎหมายนะผมบอกเลยนะคนเรียนกฎหมายเนี่ยนอกจากต้องเข้าใจในตัวบทกฎหมายนั้นแล้วนะเข้าใจภาพรวมนะครับปรับข้อเท็จจริงเป็นคุณต้องสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจตามที่คุณเข้าใจเป็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรผมพูดตามตรงว่าการสื่อสารนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกับการเรียนเพราะอะไรเพราะเราจะต้องตอบข้อสอบจริงไหมเราจะต้องเขียนตอบข้อสอบลงไปในข้อสอบกฎหมายเพื่อให้อาจารย์เห็นว่า เรารู้เรื่องนี้จริงๆนะครับเราเข้าใจเรื่องนี้จริงๆนะครับแต่กลับกันถ้าเกิดเราเราเข้าใจอ่ะเรารู้จริงๆอ่ะแต่เราไม่สามารถเขียนเพื่อให้อาจารย์เห็นว่าเราเข้าใจได้ อาจารย์จะให้ผ่านได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อาจารย์ก็จะให้ผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องทักษะของการเขียนตอบข้อสอบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมเลยบอกให้ทุกคนเนี่ยฝึกทำข้อสอบเก่าไงในช่วงหนึ่งเดือนก่อนสอบ ผมก็ย้ำเสมอว่ามันต้องฝึกทำนะ มันต้องฝึกทำเพื่อให้เราถ่ายทอดเป็น เพื่อให้เราเอาพุตนะครับ ความรู้ที่เราเรียนมาความเข้าใจของเราเนี่ยไปกับข้อเท็จจริงที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สี่ ซึ่งก็คือเป็นข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันสำคัญ แล้วก็ที่เราจะต้องใช้ในการเรียนกฎหมายนะครับ ถ้าทุกคน ฟังมาทั้งหมดสี่ข้อจะสังเกตอะไรอย่างหนึ่งนะครับ จะจะสังเกตอะไรได้อย่างหนึ่งเลยคืออะไรไหม คือมันไม่มีคำว่าท่องจำเลย สังเกตไหมครับ ผมไม่ได้พูดคำว่าท่องจำเลยทั้งสี่อย่างนี้นะครับ พูดแต่ความเข้าใจ ความเข้าใจ การสื่อสาร การเอาพุตการปรับกฎหมายเข้าข้อจริงให้เป็น การวิเคราะห์ ผมพูดถึงอย่างนี้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆเรียนกฎหมายไม่ท่องจำยังยังยังสามารถเรียนจบและสำเร็จได้ด้วยซ้ำอ่ะ ส่วนตัวผมนะ สมมุติถ้าคุณไม่ได้ท่องจำอะไรเลยอ่ะ แต่คุณแบบ เรียนรู้อ่านหนังสือจนเข้าใจในนั้นจริงๆอ่ะ ในแต่แต่ละตัวบทจริงๆอ่ะ อันดับแรกเลยคุณจะจำได้เอง อันนี้อันดับแรกเลย อันดับที่สองคือความเข้าใจนั่นแหละ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยทำข้อสอบได้เว้ย จะเป็นตัวที่ทำให้เราสื่อสารออกมาได้ในแบบของเราเอง เก็ตป่ะ นะครับ แล้วมันจะทำให้คะแนนสวย ทำให้เกรดสวยขึ้นนะครับ เพราะนั้นใครนะครับที่กำลังคิดว่าเฮ้ยเรียนนิติศาสตร์มันแค่ท่องอย่างเดียวก็ผ่านนะครับ อยากให้ลองมาเรียนดู แล้วลองท่องอย่างเดียวดูนะ คือไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะ ท่องอย่างเดียววันๆนั่งท่องไปอย่างเดียวอะ แล้วลองไปสอบดูว่าจะผ่านไหมนะครับ ถ้าผ่านได้เนี่ยก็ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีทางผ่านได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าแค่ท่องอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมทบทวนให้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการเรียนกฎหมายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือความเข้าใจในตัวบทกฎหมายแต่ละมาตรานะครับ ข้อสองความเข้าใจในภาพรวมของเนื้อหากฎหมายแต่ละวิชานะครับ ข้อสามปรับตัวบทกฎหมายเข้าข้อเท็จจริงให้เป็นนะครับ สุดท้ายข้อสี่ก็คือการสื่อสารหรือว่าการเขียนอธิบายความเข้าใจของเราลงไปในข้อสอบ อันนี้ก็ต้องทำให้เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger and Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger and Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ